เอะโอโจรสลัดโปรดักชั่น
หากพระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำ ฉันจะเป็นป่า ป่าที่ถวายความจงรักภักดีต่อน้ำ พระเจ้าอยู่หัวสร้างอ่างเก็บน้ำ ฉันจะสร้างป่า จากพระราชดำรัสของสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ จะสะท้อนให้เห็นถึงความหวงแหนในผืนป่าและต้นน้ำ ซึ่งเป็นทรัพยากรอันล้ำค่าของประเทศ ที่นับวันจะยิ่งถูกบุกรุกทำลายมากขึ้นทุกที และด้วยความห่วงใยดังกล่าวจึงก่อเกิดโครงการในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมากมายหลายพันโครงการ ที่น้อมนำเอาแนวคิดการอนุรักษ์ธรรมชาติของพระองค์ท่านมาใช้ และสะท้อนศาสตร์เหล่านี้สู่ชุมชนเพื่อปรับใช้ในชีวิตประจำวันต่อไป หนึ่งในโครงการนั้นซึ่งอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครคือ ศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติ จังหวัดนครนายก ศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติมีการจัดตั้งพิพิธภัณฑ์มีชีวิตให้ชาวบ้านได้ศึกษาหาความรู้ โดยแบ่งพื้นที่เป็นหลายส่วน และส่วนใหญ่จะมุ่งเน้นเกี่ยวกับการรักป่าและต้นน้ำ แต่ที่ดูน่าสนใจที่สุดก็คือการปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่าง ซึ่งแบ่งออกเป็น ป่าไม้ใช้สอยหรือป่าพออยู่ คือการนำไม้ที่ได้ไปใช้ในการปลูกสร้างบ้านเรือน ทำเครื่องจักสานและเมื่อพัฒนาฝีมือให้มีคุณภาพ ก็จะสามารถสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัวและชุมชนต่อไป ถัดมาคือป่าไม้กินได้หรือป่าพอกิน ในโซนนี้จะปลูกต้นไม้ที่ให้ดอกออกผล ซึ่งใช้ในการประกอบอาหารหรือเป็นยารักษาโรคได้ และป่าอย่างสุดท้ายคือ ป่าไม้เชื้อเพลิงหรือป่าพอใช้ ในตามชนบทหรือตามต่างจังหวัดบางพื้นที่ยังต้องใช้ถ่านในการทำกิจวัตรประจำวัน ไม่ว่าจะหุงข้าวปลาอาหารเลี้ยงครอบครัว สร้างความอบอุ่น ยามความหนาวเข้ามาเยือน จะเห็นได้ว่าไม้ฟืนค่อนข้างมีความสำคัญมากในชีวิตประจำวัน ในการเผาถ่าน นอกจากจะได้ถ่านมาประกอบการใช้ชีวิตแล้ว ยังได้น้ำส้มควันไม้ซึ่งสามารถนำไปใช้ประโยชน์ทางการเกษตรหรือทางอุตสาหกรรมได้อีกด้วย จากที่กล่าวมาจะเห็นได้ว่าป่าแต่ละอย่างจะให้ประโยชน์ชัดเจนดังชื่อของมัน ส่วนประโยชน์ข้อสุดท้ายถือเป็นผลพลอยได้จากการปลูกป่าทั้ง3นั่นก็คือความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติและความร่มเย็น เราจะมีป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ มีลำธารที่ใสสะอาด มีระบบนิเวศที่ดี และได้สิ่งมีชีวิตกลับคืนสู่ป่าอีกครั้ง หากไม่ปล่อยให้สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงแค่ทฤษฎีในตำรา แต่เลือกที่จะลงมือปฏิบัติและสร้างมันขึ้นมา ดังคำพูดของดร.วิวัฒน์ ศัลยกำธรได้กล่าวเอาไว้ว่า ต้นไม้ที่โตเร็วที่สุดในโลก คือต้นไม้ที่เริ่มปลูกตั้งแต่วันนี้